เอ็นจอยอะเบิล
คลีโอพัตรา คือหนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์โลก เธอไม่เพียงแต่เป็นราชินีแห่งอียิปต์ที่สวยงามและมีเสน่ห์ แต่ยังเป็นผู้นำที่ชาญฉลาดและมีความสามารถทางการเมืองที่สูงส่ง โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ประเทศอียิปต์กำลังเผชิญกับความขัดแย้งทางการเมืองทั้งภายในและการแทรกแซงจากจักรพรรดิโรมัน ซึ่งเป็นมหาอำนาจแห่งยุคนั้น คลีโอพัตราจึงถูกจดจำไม่เพียงแค่ในฐานะราชินีผู้มีอิทธิพลในวงการการเมือง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก เพื่อรักษาอำนาจของอียิปต์ในยุคที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและอันตราย วิดีโอนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักกับชีวิตและมรดกของคลีโอพัตรา ราชินีที่เป็นตำนาน และยังคงเป็นที่รู้จักในวงกว้างจนถึงทุกวันนี้ คลีโอพัตรา คือราชินีแห่งอียิปต์ในยุคสุดท้ายของราชวงศ์โทเลมี ที่ปกครองอียิปต์ในปี 51 ก่อนคริสตกาล การขึ้นสู่อำนาจของเธอนั้นไม่ได้ราบรื่น เนื่องจากอียิปต์ในยุคของเธอเผชิญกับการต่อสู้เพื่ออำนาจภายใน และการแทรกแซงจากจักรวรรดิโรมัน ซึ่งเป็นคู่แข่งที่ใหญ่ที่สุดของอียิปต์ในเวลานั้น ในระหว่างที่เธอปกครองอียิปต์ คลีโอพัตรามีความสามารถในการผสมผสานความชาญฉลาดทางการเมือง กับการใช้เสน่ห์และกลยุทธ์ที่ละเอียดละออ เพื่อรักษาอำนาจของเธอ แม้จะอยู่ท่ามกลางการต่อสู้ที่ยากลำบากและศัตรูที่แข็งแกร่ง การขึ้นสู่อำนาจและการต่อสู้ทางการเมืองของคลีโอพัตรา คลีโอพัตราขึ้นครองราชย์ในปี 51 ก่อนคริสตกาล หลังจากการเสียชีวิตของพ่อของเธอที่มีชื่อว่าพโตเลมีที่ 12 ในช่วงแรกที่เธอครองราชย์ เธอได้รับการร่วมปกครองกับพี่ชายของเธอที่มีชื่อว่าพโตเลมีที่ 13 ซึ่งเป็นการปกครองร่วมกันตามราชประเพณีของอียิปต์ แต่ภายในระยะเวลาสั้นๆ พี่ชายของเธอเริ่มปฏิเสธอำนาจของคลีโอพัตรา และความขัดแย้งระหว่างพวกเขากลายเป็นเรื่องใหญ่โต จนคลีโอพัตราต้องหนีออกจากกรุงอเล็กซานเดรีย ในช่วงเวลาที่คลีโอพัตราต้องหนีไปนั้น การแทรกแซงของจักรวรรดิโรมันเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตของเธอ โดยเฉพาะเมื่อจูเลียส ซีซาร์ ผู้เป็นผู้นำของโรมันมาเยือนอียิปต์เพื่อจัดการปัญหาทางการเมือง ในช่วงนี้คลีโอพัตราได้ใช้ความฉลาดในการสร้างความสัมพันธ์กับซีซาร์ เพื่อให้เขาช่วยเธอฟื้นฟูอำนาจการปกครองของเธอ ซีซาร์ได้ให้การสนับสนุนและช่วยให้คลีโอพัตราได้รับตำแหน่งราชินีกลับคืน และยังมีการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างทั้งสอง ซึ่งนำไปสู่การมีบุตรชายที่ชื่อว่า ซีซาร์โอกา ความสัมพันธ์กับมาร์กแอนโทนี หลังจากการลอบสังหารจูเลียสซีซาร์ในปี 44 ก่อนคริสตกาล คลีโอพัตราตัดสินใจจะร่วมมือกับมาร์กแอนโทนี ซึ่งเป็นหนึ่งผู้ที่มีอำนาจที่สุดในกรุงโรม และเป็นพันธมิตรของซีซาร์ในช่วงเวลานั้น โดยตอนนั้นนะคะคลีโอพัตรากับมาร์กแอนโทนีมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ทั้งในเชิงการเมืองและส่วนตัว และร่วมกันปกครองอียิปต์และแผ่นดินโรมันในบางพื้นที่ อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์นี้ทำให้คลีโอพัตราต้องเผชิญกับอุปสรรคจากการต่อสู้กับออกตาเวียน ซึ่งเป็นคู่แข่งในโรมของมาร์กแอนโทนี การที่คลีโอพัตราร่วมมือกับมาร์กแอนโทนีในการต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจในโรมทำให้เกิดการรบที่สำคัญในประวัติศาสตร์ที่เรียกว่า การรบที่อ่าวแอกติอุม ซึ่งเกิดขึ้นในปี 31 ก่อนคริสตกาล ในการรบครั้งนี้ออกตาเวียนได้รับชัยชนะ และทำให้คลีโอพัตราและมาร์กต้องหนีไปยังอียิปต์ค่ะ การสิ้นสุดของคลีโอพัตรา หลังจากการพ่ายแพ้ในการรบ คลีโอพัตรากับมาร์กแอนโทนีได้หนีไปที่อียิปต์และเลือกที่จะจบชีวิตของตัวเองในปี 30 ก่อนคริสตกาลโดยการฆ่าตัวตาย โดยมีการอ้างว่าคลีโอพัตราใช้พิษจากงูพิษ ซึ่งเป็นตำนานที่ได้รับการบอกเล่าต่อๆกันมา ขณะที่มาร์กแอนโทนีเองก็เลือกที่จะฆ่าตัวตายตามไปหลังจากนั้น ซึ่งการตายของทั้งคู่เป็นการสิ้นสุดราชอำนาจของอียิปต์และอียิปต์ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมัน ภายใต้การปกครองของออกตาเวียนค่ะ สรุปเลยนะคะว่าคลีโอพัตราเป็นหนึ่งในราชินีที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ เธอเป็นผู้นำที่มีความสามารถในการสร้างพันธมิตรทางการเมือง และการใช้กลยุทธ์ในการรักษาอำนาจของอียิปต์ในขณะที่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามทั้งจากภายในและภายนอกประเทศ ความสัมพันธ์กับจูเลียส ซีซาร์และมาร์กแอนโทนีเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ชื่อของเธอยังคงเป็นที่รู้จักกันในปัจจุบัน แม้การสิ้นสุดชีวิตของเธอจะเต็มไปด้วยความเศร้าโศก แต่คลีโอพัตรายังคงเป็นสัญลักษณ์ของราชินีที่มีความกล้าหาญและมีวิสัยทัศน์ในการต่อสู้เพื่อประเทศของตนค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง เอ็นจอยอะเบิล ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ